อะไรเนี่ย โอ้ไม่นะ วันนี้สายมากๆแล้วเนี่ย เพิ่งเลิกเรียนมา ฉันต้องไม่ให้คุณครูรู้ว่าฉันแอบโดดเรียน แต่ไม่ได้ค่ะอะไรนะคะไปดีกว่าบ๊ายบายฉันไม่ได้อยากขึ้นรถสักหน่อย ไปดีกว่าเฮ้ย โอเค คือตอนนี้สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราก็จะมาต่อเติมบ้านหลังเก่าให้กลายเป็นบ้านหลังใหม่ ไม่ใช่บ้านหลังนี้นะหมายถึงแบบมีอยู่แล้วแล้วก็เอาอะไรมาแบบเติมใส่นะคะ แต่อย่างแรกที่เราแบบติดมากๆคือสระว่ายน้ำนะคะ แล้วก็ไปหาสระว่ายน้ำก่อนเลย เดี๋ยวนะ เอาวางไว้ตรงนี้เอาเล็กๆก่อนไม่เอาใหญ่หรอก โอเคนะ แล้วก็หาก่อนนะจ๊ะ อย่างที่แบบเราติดมากๆเลยคือสระว่ายน้ำจ้า เดี๋ยวนะคะหาสระว่ายน้ำไม่เจอ อันนี้ปะ อันนี้ก็ไม่ใช่ การหาสระว่ายน้ำคือมันยากสุดในชีวิตของเราแล้ว มันอยู่ไหนวะ เออมันใกล้ๆทีวีปะ โซฟา ไม่ใช่ ใต้อันนี้ปะ อันนี้มันก็ไม่ใช่ อันนี้ก็ไม่ใช่ อันนี้ อ่า นี่ไงเจอแล้วค่ะ ไม่ได้ขึ้นสักหน่อยลงมานี่เฮ้ย อ๋อ ตอนนี้ก็ได้นั้นนะคะ ได้ที่เลยค่ะ ขอลดเสียงลงก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ ปืดเอ้ย ไม่ได้ขึ้น อุ้ย กดผิดปุ่มเลยค่ะ แล้วก็ใช้ขยายสักหนึ่งสองสามค่ะนะคะ หนึ่งสองสาม เอาเป็นห้าก็แล้วกัน สี่ห้า เอาเป็นหกก็แล้วกัน หก เอาเป็นเจ็ดก็แล้วกัน เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ก็ลงมานะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ขึ้นเป็นนิดนึง โอเค ก็ได้ประมาณนี้แล้วเด้อ แบบอะไรก็ไม่รู้นะจ๊ะ สนามเราก็แบบไม่ได้เอาเยอะอะไรขนาดนั้น แต่เราก็ต้องการแบบสูงๆไม่เตี้ยๆหน่อยก็ได้ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ไม่เยอะมากนะ ก็ลึกๆ เล่นกับแฟนนะจ๊ะ ปึ๊บ มันก็ใส่อันนี้ โอ้กดผิดปุ่มตรงนี้ตรงนี้ โอ้โห จะมาแจ้งเตือนแต่ตอนนี้ค่ะ โอเคนะ แต่ก็ได้ประมาณนี้แล้วก็หารูปทรงต่างๆมาใส่ก่อน อันนี้กดปุ่มแหละ อืมไหนวะ อันนี้ ใช่ อันนี้ อันนี้บันได คนไทยเล่นก็แบบนี้แหละ อ่ะ ไงเจอละ ไม่เลยใช่ไหม ดูก่อนนะคะ มันไม่เลย โอเค ให้มันสูงขึ้นอีกนิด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  สูงอีกสูงอีกนิดนึง เข้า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 อีก เข้าไม่ไม่ไม่ เข้าเข้าเข้า ไม่ได้ออก เข้า เข้ามา เข้ายัง ด้านนี้ เอาเล็กลงกว่านี้ สูงอีกแล้ว ข้างนี้ละ โอ้ฉันจะเป็นบ้า โอเค ได้ประมาณนี้แล้วก็กดแบบ register ก็ไป อันนี้ก็จะมีอะไรมากนะคะ เพราะว่าแบบถ้ามีแบบนานเกินไปมันก็ไม่โอ เปลี่ยนสีน้ำก่อนนะคะ แบบน้ำคือแบบไม่เหมาะกับสภาพอากาศ อ่ะ โอเค ได้สีนี้ก็เอา ปึ๊บ โอเค น้ำเต็ม กระโดดไปเลย แต่ก่อนที่จะนั้นเขาก็ต้องมีบันไดก่อนเด้อ บันไดขึ้นทางนี้ โอเค โอเค บันได กดบันไดตรงนี้ โอเค ลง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  โอเค ใส่สีนี้ไปแบบสีสดใสอร่ามตา โอเคนะคะ มันมานี้เนาะ ตรงนี้เราจะเป็นที่อะไรดี อ๋อ รู้แล้ว ตรงนี้อยู่ในเราส่งอยู่ งั้นกดอันนี้ก่อนนะ ตึ๊บ กดอีกครั้งนึง โอเค ก็ลงได้ละ อืม เร็วนะก็ดี ไม่แม่ดีกว่า ไม่รู้จะเป็นอะไร เอาเป็นที่อาบแดดก็แล้วกัน ที่นอนเนาะ เราเคยไปเจออยู่อันนึง เดี๋ยวขอเวลาหาแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ โอเคได้แล้วนะคะ นี่ค่ะที่อัปเดตของเรา แต่มีอันนี้เอาไว้เป็นที่พักผ่อนกันแล้วกัน นี่นอนได้ โอเค ที่วางของชั้นอะไรเรียบร้อย โอเคได้นอนนะคะ มันมีอะไรต้องทำต่อค่ะ นี่ค่ะ เราจะไปชวนเพื่อนมาประมาณ เออ เออ ห้าคนนะคะ ไม่สิ สี่คนเพราะเรากับแฟนเราด้วย ตัวหายากนะคะ ขั้นแรกก็ต้องการไฟนะคะ ไฟอยู่ไหน โอเค นี่ค่ะ ต้องไปหาไฟก่อนเด้อ มีคนไหนก็จะจะรอฉันก่อน ใหญ่ขึ้นอีกใหญ่ขึ้น เล็ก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 หน่อย ใหญ่ใหญ่ใหญ่อีก ไม่อันนี้ก็ยาวเกินไป เออนี่มันความสูงปะลดลดลดลงก่อน มันก็แปลกๆอยู่นะ ไม่ใช่เถอะ ได้ประมาณนี้แล้วนะ แล้วก็ต้องการอาหาร เพื่อนเราคือแบบใจกว้างมากไหม แบบไม่มีใครเอาอาหารมาเลย สักคน ต้องไปหาอันนั้นนะ พอเราหาไม่เจอแล้วก็ตุยค่ะ ไม่ใช่อาจจะอันนี้ก็ไม่ใช่ พวกนี้มีแต่ประตูทั้งนั้นเลย อันอันนี้ไหมไม่ใช่ ประตูทีวีช่างเถอะตู้ทีวีก็เอา โอเคนะจะโต๊ะทีวีได้แล้วไปไปไปเร็วๆหน่อย โอเคขอเตรียมอาหารก่อนนะคะ โอเคโอเคโอเคแล้วนะคะเป็นไงบ้างคะตอนนี้ก็รอตอนเย็นนะคะ แต่บริเวณตรงนี้นะคะ พ่วงไฟเข้าไปเลยจ้ะ อืมอยู่ไหนวะอันนี้ก็ไม่ใช่ อันนี้ก็ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ก็ไม่ใช่เหมือนกันอันนี้ไม่ใช่ อืม อันนี้ก็ไม่ใช่อันนี้ก็ไม่ใช่เหมือนกันอันนี้ก็ไม่ใช่เจอละ เป็นประมาณนี้เลยนะจ๊ะ เออมันมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องอะไรแบบนี้นะคะ โอเคได้แล้วนะคะ ก็ประหลาดประหลาดนิดนึง รอตอนเย็นนะคะ ขอไปชวนเพื่อนก่อนจ้า เออคุณคะตอนนี้คนก็มาครบหมดทุกคนแล้วฉันรู้สึกเหมือนขาดอะไรไปบางอย่างอะค่ะ ลูกไงอ๋อใช่ ฉันต้องไป อุ้มลูก มา ที่นี่ ปิกนิก ลูกอยู่นอนอยู่ห้องไหนจ๊ะ ลูกๆเอ้าไม่ได้นอนอยู่ห้องนี้อะ นี่ไงเจอเอออะเดะ เอิมใช่เถอะ ลูกๆเร็วๆลูกๆเร็วหน่อยจ้ะลูกโอ้ย ลูกจอดลูกไม่กล้าจอด ไม่นะจอดลุกขึ้นสิลูก ไปเร็วไปเร็ว อืมเว้นไม่ได้แล้ว เด็กสองคนนี้มาเร็วเด็กผู้ใหญ่เขารอกัน มาเร็วมาเร็ว ฮะ อ่ะน้องดุกๆมาแล้ว แม่ครับผมมาแล้ว แม่คะหนูมาแล้วค่ะ งั้น งั้นพวกเราก็กินกันเลยนะไม่ต้องอุ๊บ งั้นพวกเราก็กินกันเลยนะไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะ ฉัน เนื่องในวันนี้เป็นวันเกิดของลูกๆทั้งสองของฉัน กินไม่อั้นเลย อือหือกินเลยสิ โอ๊ยตายแล้ว อ่าพวกเรามาเล่นน้ำกัน อุ๊บ ลืมเปลี่ยนชุด เปลี่ยนชุดเสร็จแล้ว มาเล่นน้ำกันเถอะ เออไม่ละคุณ ผมจะพาลูกกินต้ม แกงเขียวหวานเนี่ย งั้น ลูกชิง มาเล่นน้ำกับแม่นะ ค่ะ ค่ะคุณแม่จะเล่นน้ำกับแม่เองค่ะ ถ้าพูดง่ายอย่างนี้สิลูกของแม่ ผู้ชายเขาไม่เล่นน้ำตอนคืนเขาหรอกนะ ใช่แล้ววิวว้าวอ้ายกับออกตาสะ งั้นก็ขอขอบคุณที่เข้ามาดูกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ